โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของเลขดังสลาก5ภาค งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 สำหรับ 10 เลขดังของสลาก5ภาคงวดนี้นะครับ มี 59 69 68 89 79 65 84 82 15 และ 61 นะครับ อยู่ในอันดับที่ 1 ก็คือ 59 อันดับที่ 2 ก็คือ 68 งวดที่แล้วอยู่ใน 10 เลขดังของสลาก5ภาคก็เข้านะครับ ให้มามี 2552 ก็เข้า 2 ตัวบนนะครับ ข้างๆกันฝั่งขวามือ ช่องแรกก็จะเป็นเลขมงคลของในหลวงร9มี 09 13 26 59 70 89 และ 901 นะครับ เลขมงคลในหลวงร10มี 04 10 28 70 71 และ 904 นะครับ ครบรอบ 441 ปี วันชาตการหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เกิดวันที่ 3 มีนาคม 2125 ครบรอบ 341 ปี วันมรณกาลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มรณภาพวันที่ 6 มีนาคม 2225 ครบรอบ 9 ปี มาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 370 ผู้โดยสาร 239 คน หายสาบสูญโดยไม่ทราบสาเหตุ วันที่ 8 มีนาคม 2557 วันที่ 6 มีนาคม วันมาฆบูชา เลขชนสำนักพิมพ์ 2552 ก็เป็นข้อมูลเป็นทางของเลขดังสลาก5ภาคที่ได้รวบรวมมาลงไว้นะครับ นำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของคู่โต๊ดบน สำหรับคู่โต๊ดบนก็นี้นะครับให้มา มี27กับ28นะครับ ให้มาเป็นข้อมูลบน หรือว่าชุด2ตัวบนนะครับ ตัวเลขน้อยคู่น้อยหางถ้าชอบก็กันไว้ทั้งบนล่างก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของ ซื้อหวยยังโยม หรือว่าเลขน้อยนะครับ สำหรับเลขน้อยงวดนี้นะครับให้ชุด3ตัวมา มี527กับ271นะครับ ชุด2ตัว มี27 71และ18นะครับ เลขน้อยก็หลุดหลายงวดแล้วนะครับยังไม่เข้า แต่ก่อนให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับเผื่องวดนี้เข้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นทาง เลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ